สวัสดีค่ะ พี่มิ้วนะคะ น้ำหอมกัลยาค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาให้กำลังใจนะคะสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มต้นทำแบรนด์น้ำหอม แล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะว่าเราจะควรไปต่อหรือพอแค่นี้ดี หรือเราควรจะสร้างกำลังใจสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองอย่างไรดีนะคะหนึ่งนะคะ ไปหาความเชื่อมั่นมา สร้างยังไงไปหายังไง น้องต้องฝึกค่ะ การขายเนี่ยเป็นพรสวรรค์ส่วนตัวใช่ อีกหนึ่งอย่างก็คือการฝึกฝน ให้น้องไปลองฝึกขายนะคะ ไปรับจ็อบหรือว่าลองขายอะไรเล็กๆน้อยๆดูก่อนก็ได้ ฝึกขาย ฝึกเอ่อเจรจากับลูกค้านะคะ ลองฝึกขายดู ลองพูดคุยดูนะคะว่าเราถนัดทางด้านการขายจริงหรือเปล่านะคะ แล้วค่อยมาทำแบรนด์หรือว่าลงทุนอย่างจริงจังก็ได้นะคะ สองก็คือ ถ้าคิดอยากจะทำต้องทำนะคะ ถ้าคิดอยากจะทำต้องทำ ทำโดยมีความรู้ ทำโดยการศึกษาหาข้อมูลนะคะ ทำโดยแบบเอ่อได้พูดคุยกันแล้ว ไม่ใช่ทำแบบคิดเองเออเองอย่างเงี้ยนะคะ สาม เงินที่ลงทุนนะคะ ไม่ควรเป็นเงินเก็บทั้งหมดที่จะเอามาลงทุนทำแบรนด์น้ำหอม ควรจะลงทุนในอัตราส่วนของเงินเก็บประมาณ เอ่อ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะคะ หรืออาจจะแบบประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ใน ในอัตราส่วนของเงินเก็บนะคะ อย่างเช่นมีเงินอยู่ อยู่ หนึ่งหมื่น มีเงินเก็บอยู่ หนึ่งหมื่น บาท ก็เอามาลงทุนสักประมาณ สามถึงสี่พัน บาท หรือ ห้าพัน บาทประมาณนี้ ให้เรายังเหลือเงินเก็บไว้ส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าการทำธุรกิจเราต้องเผื่อใจเอาไว้ด้วยนะคะ เราต้องเผื่อใจเอาไว้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรที่จะทุ่มเงินเพื่อที่จะทำธุรกิจหมดหน้าตัก เราควรที่จะเหลือเงิน เผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้ ซ่อมแซมหัวใจ หรืออาจจะเป็นทุนทรัพย์ในการที่จะผลิตรอบต่อไปก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังอยากจะทำแบรนด์น้ำหอมนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษากับพี่มิ้วได้เลยนะคะ เราไม่ไม่มีค่าปรึกษานะ แล้วก็ยินดีให้กับให้กำลังใจทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ